สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูนะครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับผมสำหรับช่องเราสีช่องสีชมพูนะครับกับแอดมินสีชมพูก็ เป็นช่องที่นำเสนอนะครับในแนวทางการเลือกฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับลอตเตอรี่นะครับผมอ่าไม่ได้สนับสนุนการพนันนะครับผม ก็นั่นแหละครับใช้ความน่าจะเป็นเราก็มาดูความน่าจะเป็นรูปโพยต่างๆกันนะครับวิเคราะห์แบบคณิตศาสตร์กันนะครับแล้วก็ ความน่าจะเป็นก็คณิตศาสตร์เนาะอ่าเราดูกันว่า แต่ละอันนะครับแต่ละโพยเนี่ยแม่นแค่ไหนนะครับแล้วก็มีแนวโน้มถูกแค่ไหนนะครับเผื่อได้รางวัลที่หนึ่งนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้นะครับหนึ่งโพยที่น่าสนใจมากๆนะครับก็เป็นชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวที่ให้ถูกแบบต่อเนื่องนะแต่ว่าแอดมินยังไม่เคยได้ลงในช่องนะทำให้ว่าเอ้ยมันโพยนี้น่าสนใจฮะก็เลยแบบอ่ะได้มาแล้วอ่ะมาลงให้ เอฟ ซี ดูจริงแล้วกันนะครับซึ่งมันมีของของจริงของปลอมด้วยนะก็ต้องระวังนิดนึงแต่ว่าตัวนี้มินคิดว่ามินเช็คแล้วนะเช็คแล้วว่าว่าเลขนี้แหละนะของจริงนะเลขนี้ของจริงนะครับตัวที่เน้นเนี่ยของจริงอ่ะมาดูมาดูอันเก่าๆแล้วกันนะครับอันนี้มันปีเก่าๆนะแต่ตั้งแต่งวดอ่าห้าเก้าสี่เนาะแต่ว่าอันถัดมาอีกงวดหนึ่งเนี่ย อันถัดมาอีกงวดหนึ่งเนี่ยอืมเดี๋ยวเดี๋ยวมีหาไม่เห็นนะครับผมแต่ว่างวดสามสามสองเนี่ยอ่านก็ถือว่าถูกนะสามสามสองนะครับผม ในใบนี้นะครับเออเลขชุดตัวเลือกนะครับเลือกเป็นอ่าลองดูนะครับสามสามสองแล้วงวดที่ผ่านมานะครับผมก็มีอีกแล้วนะครับเจ็ดสามศูนย์นะครับก็คือเข้านะเข้าสามตัวอีกแล้วคือว่าเข้าสามตัวบ่อยแต่อาจจะไม่ใช่ทุกงวดแต่ว่า เข้าติดกันแล้วสองงวดนะสองงวดที่ผ่านมาอย่างน้อยของงวดผ่านเข้าจะอืมแล้วงวดหน้าล่ะอาจจะเข้าอีกนะ งวดหน้าเข้าอีกนะฮะงวดหน้ามีเลขอะไรบ้างนะครับว่าที่วันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านะครับสองแปดหนึ่ง สองแปดสี่ สองแปดห้านะครับสวยหมดเลยนะสี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งห้าอาจจะมีเบิ้ลแบบนี้ก็ได้นะมีเป็นเบิ้ลแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็สามหกหนึ่ง สามหกสี่ สามหกห้านะครับหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามห้านะครับในภาพรวมนะครับโดยที่ตัวเน้นหนึ่งสามสี่ สามหกสี่นะครับแล้วก็สองแปดห้านะครับแล้วก็เน้นสี่หนึ่งห้านะครับนี่ก็คือภาพรวมของโพยนี้นะครับผมทำให้เป็นว่าเออเฮ้ยน่าสนใจนะคือมันแบบถูกค่อนข้างต่อเนื่องแต่ว่าแอดมินยังไม่ได้ลงในช่องอ่ะแอดมินยังไม่ลงในช่องนะอ่านี่ก็คือภาพรวมนี้นะอ่าน่าจะเห็นชัดๆเนาะโอเคนะครับผมก็ อ่าจดไว้หรือครอปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับในการเอาเอาไปเลือกดูอีกทีหนึ่งอ่า อ่าเรามาลองเทียบดูกับ อ่า ตัวนี้อ่าตัวนี้ในช่องเราเนี่ยดูเนี่ยตัวประวัติเก่าอ่ะที่ อ๋อพอสองเจ็ดศูนย์ตรงนู้นเนาะมันกลายเป็นเจ็ดแปดเจ็ดนะมีอันไหนที่มันใกล้เคียงกับเจ็ดแปดเจ็ดบ้างเพราะว่าอย่างตอนนั้นสองเจ็ดศูนย์เนาะมันก็ใกล้เคียงกับนี่นะ เจ็ดสามศูนย์เนาะมันก็เหมือนกับเป็นสามเจ็ดศูนย์อ่ะอ่ะเนี่ยประมาณเนี้ยใกล้เคียงนั้นแล้วงวดนี้ล่ะถ้ามีอะไรที่มันใกล้เคียงมาถ้าเลขมันออกในนี้นะแล้วมันมันมีที่สัมพันธ์กับเจ็ดแปดเจ็ดไหมอ่าดูกัน แปด แปดก็มีโอกาสนะแปดก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับผมอืม เพราะว่าไอ้มินก็เจ็ดกับแปดอาจจะมาตัวหนึ่งนะแต่ว่านี้ไม่มีเจ็ดเลยนะแต่ว่ามีแปดให้เลือกฝั่งนู้นสองแปดหนึ่ง สองแปดสี่ สองแปดห้าน่าสนใจนะน่าสนใจนะน่าสนใจนะ เออเป็นโซนที่น่าสนใจเหมือนกันหรือว่าจะมีตัวเบิ้ล ถ้ามีตัวเบิ้ลก็จะเป็นสี่หนึ่งหนึ่งหรือว่าสี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งสี่แต่ดูไม่ค่อยสัมพันธ์กับตัวนี้เท่าไหร่นะอืม แต่ถ้าตัวเบิ้ลก็มีแค่สองอันนั้นนะครับถ้ามีตัวเบิ้ล อยู่ข้างในนะถ้าเลขตัวนี้ออกนะครับหรือว่าจะหักเป็นเลขอื่นเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราอยากลองดูโพยอื่นๆก่อนละกันเนาะโพยแบบหลักๆอาจารย์ไม้เอกแม่น้ำหนึ่งเจ๊ฟองเบียร์ลองมาเทียบกันดูว่ามีตัวไหนที่มันชนกันบ้างไหมนะครับมันก็มีโอกาสออกสูงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เจ้าดังๆเนี่ยให้แม่นมากนะก็คือให้แบบเดี๋ยวสลับกันถูกสามตัวโต๊ดอะไรเงี้ยสามตัวตรงสามตัวโต๊ดอย่างเงี้ยเลยสลับกันอย่างเงี้ยเลยนะครับผมให้คนตามก็มีกำลังใจตามนะ <laughs> อ่าก็มีกำลังใจตามกันเหมือนกันอ่า อ่าตอนนี้มาดูเน้นที่โพยนี้แล้วกันนะเดี๋ยวมีโพยอื่นเดี๋ยวมีเอามาลงให้นะให้ทีหนึ่งนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดโพยไหน ดีเตะตามินก็จะมาลงให้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม